ครับผมมาวันนี้มาพบกันยามมื้อเช้าแล้วครับผม นกเขาใหญ่เดอะมูฟวี่ครับผม วันนี้นก ออกล่าครับ ฝึกซ้อมได้บ่ได้ว่านั่นเนาะอาจารย์เนาะ นี่อาจารย์วีครับผมอาจารย์วีมาจากต่อมื้อนี้
ตัวเดียวครับ
มาต่อเดียวเตะ ใส่ละนกใส่ละ
โอ้ย เอามาว่างอากาศบ่ค่อยดีปานใด
เสาไฟครับผม
เสาไฟ
เสาไฟลองมั้งครับผม ผ่านบ่มื้อนี้อากาศ หลังฝน
แจ้นเหรอ
ครับผมนี่อาจารย์แจ้น วางไว้ใส่นี่ไม้ต่อมื้อนี้ ตัวเดียวครับผมผลละต่อนะครับนี่ไม้ ในซอย คอนกรีตครับผม พูดละขันอยู่พุ่น อีทานอยู่นี่ อีทานอยู่ ภูมิน้อยๆนี่ ดิดๆอยู่พูนพุ่น ต้นมะรุมพุ่นนะครับ ฝนกำลังขันอยู่พุ่น ตอนเช้านะครับประมาณ1 โมงครับนี่6:30ครับ นกป่ามันก็มีฝนมันตกเนาะ ครับผม มาไปนั่น รอมั้งครับหมานบ่มื้อนี้ บ่วางโตครับผมเอาลูกออกซ้อมมาสิยามมื้อเช้า บ่วางเฉลยครับลองเบิ่ง รอติดตามครับผม ดิกที่ดิกทำงานนะครับดิก เจ้าดิกแม่นบ่ ตาลายวะ ตั้งไว้แบบเลย เห็นนกเขามาร่วมบ่ เห็นบ่โอ้เสียดายได้ว่าเจ้าอีทานอยู่นี่ครับนี่ จังไหน เพิ่นเนี่ย โอ้ย เพิ่นเนี่ยลง บ่สุด ติดมินโพด ปวดลงมาท่านฮอดดินอยู่ในบินเพื่องพี่เห็นแต่ขนพี่ นี่ครับอีทานอยู่นี่ นี่อีทานถึงหัวเดี๋ยวเบิ่งนกเจ้าดิดๆก่อน เบิ่งหนูมีแต่ขนพุ่นขนแตกซาไซเลย โอ้ยมันเห็นบ่ นี่ขน เสียดายเลย เฮ้ย ได้แต่ขนฝนขนครับที่ไป ลงมาไก่หอดแล้วครับตรงนี้แตกพากเลยบิน ตัดขึ้นไปเลยวันนี้ นะครับผมดิดๆรุ่นแพ็คคู่แล้วครับนี่ นะครับเห็นเข้ามาอีกสองแล้วนี่นะลินเดือน บินแปะๆอยู่เห็นไหมครับ โอ้กล้องเลย นั่นน่ะโอ้หลุดซะเนาะหลุดซะเนาะ
ลั่นแล้ว
เตี้ยนละเตี้ย
เนี่ยลั่นแล้ว
โอ้ย นกอยู่ข้างบน3ตัว ยันเราเอากันไปเบิ่งกัน ครับไปเบิ่งกัน ได้จัดแพ็คคู่นี่ไหมตัวนั้นมันดิ้นหัวตัวมันติดอยู่ พันเนี้ยนี่พันเนี้ยได้ลั่นเลย ดิดทำงานแล้วครับผม จัดแล้ว นี่ ยังคู่อยู่ ยกหลายเลยครับนี่ท่านบินออกอยู่ สองตัวตัวมันบินออก โอ้ใหญ่เลย บินออกไปแล้วครับ บินออกไปตัวนึงแล้ว พเนียดลั่นก้อนครับ มันสั้นรุนแผลคู่อะไรเลยครับ มันสั้นรุนแผลคู่อะไรเลย เจ้าฤทธิ์ดีอาจารย์แก่นนะครับ เอาลงมาเบิ้ง สีสันเป็นไง ถ้าติดจังสีว่ามีพลาดนอนบ่ งั้นแล้ว ติดมินโพดพวกบินออกไปแล้วตัวหนึ่งโอ้ยตัวหนึ่งอยู่นี่ต้นแค่นี่ บักใหญ่เลย เสียงอะไรนี่เสียงคูกากาอยู่ เสียงกลางเนาะฟังเสียงเบิ่งเนาะ สิจัดแพ็คคู่จากน้อยนี่ ครับผม บ่ไรเลย ใช้เวลาประมาณ20 นาทีเจ้าดิดดิก ใส่เบิ่ง เบิ่งป้อนกันเบิ่งก่อน น้ำบ่โอ้ดินที่ลูก โอ้ ไปครับปลดเลยครับอาจารย์ นี่ครับผมเจ้าดิดดิก ดิดดิกอาจารย์แก่นนะครับผมอย่าดิ้นลูกอย่าดิ้นพาคุ้มไม่ใช่นี่
คิดมันไม่เหยียบ
โอ้ถ้าติดจังซี่มันหันกับ มุ้ยพลาดหรอกครับมันเนาะมันติดเนาะติดมินพดเนาะ ติดมินพดปีกออกมาเห็นตอนเราลงมาก็เห็นหน้าเอิกแล้วออกจากพะเนียดแล้ว
ตัวรู้ถูกมั้งเนาะ
ลองติดทีว่าเนี่ยหันน่ะมุ้ยพลาด นี่ครับออกเบิ่งเนาะตัวนกแม่นกเถือก็กูกูเนี่ย เอาเด็กๆเอา เบิ่งดูมีลายมีสอมีเสียนคือเจ้าวะ มีหยังวะ เอาไว้ก่อนครับ เอาลงเก็บกันเดี๋ยวค่อยไปว่ากันอยู่บ้าน มันจืด แฉะโพด นกปูวะ ผูแล้วเบิ่งปากผมใหญ่เลยพุ่น ที่หยิบ
กระดาษ
แม่นบ่นกผูวะ
โอ้ก็จะเจ็บแข็งๆมันนี่
ไปเก็บ มานี่เอามาถือไว้นี่ดิกๆโอ้ยน้ำจืด จืดไปหมดเลย อึบ ริดดิกนะครับผมทำงานเราริดดิก บรรยากาศเป็น นั่นอยู่ นะครับบรรยากาศดีอยู่เป็นตอนหกตอนเช้าแดดมาแล้วถึงนั้นคนงานออกได้บาทนี่ โอ้ยทานผมไม่ได้ขันได้บาทนี่ โอ้โหยี่นี่ยี่นี่ เอามาเอา ขึ้นต่อครับรุ่นต่อ ยังมีเวลาเหลือครับ นี่นะ คนทำงานนะผม6 โมง 7 โมง 8 โมงกลับบาทนี่ เข้าสู่ภาวะทำงาน มีเวลาอยู่แค่นี้ครับผม พูดคูอยู่ ใช้หมกเก้าอีกละ เอาขึ้น ครับเอาขึ้นอีกทีนึงครับผม เจ้าฤทธิ์ดีครับผมไปรอได้แล้วครับเฉลย นะครับ1 แต้มมือนี่เช้านี่ เฉลย1 แต้มเราลองเบื้องรุ่นกันอีกทีครับผม เอาครับ เจ้าฤทธิ์ดีรุ่นแพ็คคู่อีกแล้วครับผม
จัดแล้วครับรอแพ็คคู
รอแพ็คคู่รุ่นก็นี่เขาวะ ไปย่างเข้าไปอีก ย่างเข้าไปหมกเก้าห้อง นี่ครับ
ลั่นบ่ ลั่นบ่
ลั่นไว้ ลูกไก่ปวดผู้อยู่ต้นมะลุม พูด หน้าบ้านพักคนงาน
3 4 ตัวนี่เพิ่งหัวมัน
เตี้ย
3 ตัวนี่ รับจุ่มกันอยู่
แสดงว่าป้านี่มัน มาขวนกันอยู่พี่เลยพี่ เจ้าลิดดิกทำผลงานเลยครับ ทำเฮดทริกเลยว่ามันนี่
นกจุ่มกันอยู่
แม่ดำๆแม่นอยู่แล้วนั่นไป นกแล้วนั่น แล้วนั่นน่ะดำๆเดี๋ยวไป อยู่ไป
ว่ามันเหยียบไปเนาะ
ขึ้นหลังคาครับถีบเลย3 ตัว เนี่ย นอนแนมพะเนียด โอ้ย3 ตัว 5 ตัวกำแพง2อยู่ถึงพะเนียด3นั่นติดอีดีไป แม่นแล้วนะดินแก่ๆนั่น โอ้มันบ่ลง ไปแล้วครับบินเขาสะเลย คูใส่หุ่น โอ้เสียงใหญ่ว่าคูกับไก่หุ่น นั่นครับแม่นแล้วครับแต้มที่2มาแล้วมาเนี่ยถือให้
ดิ
ดิดดิกใจดีแล้วครับผมแต้มที่2ครับผม นี่แต้มแรกไม่ที่2นี่ ใส่หมกเก้าเลยครับว่าต้องย้ายไปใส่เลย แต่ว่าอีธานกับบัก ฟ้าฉะนั้น ว่าเราทำงานอยู่ ทำงานเราแต่วาง ตบมิลหนึ่ง หลุดเลยอีธานก็ได้ ไก่พวกเราไม่ได้ยินเสียงเนาะ มันอยู่ไก่พวก7 โมงกว่า ชั่วโมงหนึ่งสองไม้สองตัวครับเฉลยลงมา ตื้นครับผม แต่น้ำฝนตกหัวกระเซา นกไป หาแล้วฝนตกเซาพ่อแดดไม่ไหมสิ
เขาเขียวบอกว่า
เขาเขียวตีหางก็สั่นแท้ มันเขาอยู่ห้วย เขาหน่อยวะ ลงมาเบิ่งใกล้ๆดู นกเขานะแต่ว่าตัวน้อย เฮ้ยนกเขานะโอ้ยตัวบ่น้อยเลิก ใหญ่ป่านนี้พี่ มันก็พร้อมใส่ด้วยนะโอ้สนับปีกตัวนี้เข้มเว้ยนกโอ้สนับปีกที่ยิบเลยครับนี่ นกป้านี่เป็นต้อตลอด
เยี่ยมเยี่ยมเลยสองแต้มแล้วมื้อนี้ครับ
ครับผมสองแต้มแล้วครับผมดิดดิกทำสำเร็จแล้ว
ครับผม
โอ้งามเนาะตัวนี้เนาะ เสียงใหญ่บ่ว่าปากใหญ่แท้ เนาะ กินดินหัวขึ้นครับ เอามาเบิ่ง ห้องอูอีอีคือเจ้าวะจับเบิ่งดูจับเบิ่งจับตูดก่อน
บอกก่อน
โอ้
อ้วนตัว
โอ้วันตึบเลยป้าตัวใหญ่ตัวนี้ ใหญ่ตัวนี้เนาะ นี่ครับ ป้านี่สุดยอดเลยป้านี่เป็นต้อทุกตัวครับ นี่ครับผม จบต่อทริปนี่สวยมาเราเฮ็ดงานตัวมันพุ่นลูกลงกันแล้วครับผม สรุปคลิปนะครับผม ได้2 แต้มครับผม ครับผมสวยแล้ว2 แต้มเจ้าดิดดิกเฮ็ดได้ตัวเดียวแล้วครับผม ของอาจารย์คนงานหลายโพดพุ่น เอาลงแล้วผม เจ้าอิทานก็เฮ็ดได้แต่ว่างหลุดนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับผม อย่าลืมกดฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับสำหรับคนเข้ามาติดตาม รับชมไหมนะครับผม ขอบคุณครับ